สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆมาแล้วนะพี่นะ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่1ชุดนะครับ1ชุดเต็มๆเลย ชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไง พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ผมผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ผมแอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับ ก็จะเป็น @937gyicl นะครับ ไลน์แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีไว้ทั้งสอบถามด้วยนะพี่นะ ชมชอบชิ้นไหนยังไงบอกได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ถ่ายรูปภาพนิ่งๆ ภาพเพิ่มเติมนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยพี่นะ 500 บาททุกองค์ทุกชิ้นเหมือนเดิมครับนะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงบอกกันนะพี่นะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับนะ ชิ้นแรกองค์แรกวันนี้นะครับนี่ฮะเป็นของแปลกๆก่อนเลยนะครับ ชิ้นนี้เป็นผงนะพี่นะเป็นผงนะฮะผงคุกลักนะครับ คือต้นองค์ชิ้นนี้ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเครื่องรางนะพี่นะเป็นเครื่องรางที่เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นรูปกะลาเป็นรูปไม่ใช่ เป็นรูปราหูนะพี่นะราหูสี่ด้านนะครับแล้วก็มีเนี่ยลายที่เป็นเขาเรียกลายกระหนกลายไทยเนาะเนี่ยอยู่รอบเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองไปทาง วัดศรีสะทองนะพี่นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิองค์ไหนสร้างไว้นะครับ เก่านะพี่นะเก่านะเก่าแน่พี่เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อด้วยนี่ครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อผงคุกลักเลยนะพี่นะแล้วปั้นมานวลมากนะครับ เนี่ย แล้วก็น่าจะเป็นกดลายนะพี่นะแบบนี้ ได้มาแบบนี้เลยพี่หนักนะหนักตึบเลยนะฮะ ลองดูพี่นะชมชอบจัดได้พี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับผม ชิ้นนี้เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาองค์เล็กๆนะพี่นะเนื้อเป็นเนื้อผงคุกลักเหมือนกันนะฮะองค์นี้มีปิดทองมาก่อนนะครับเนื้อพระโอเคพี่ใช้ได้เลย <laughs> นะฮะเป็นเนื้อผงคุกลักนะด้านหลังมียันนะครับ ส่วนตัวผมองค์นี้นะผมดูไปทางหลวงปู่ศุขนะพี่นะก็ลองดูครับพี่ชมชอบจัดได้นะครับ500 บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับผม เป็นพระผงสุพรรณนะฮะ <coughs> ผงสุพรรณเนื้อดินครับผมชิ้นนี้คาบแน่นมากนะครับเนาะคาบแน่นมาก คาบเนี่ยเป็นคาบลานะพี่นะเป็นคาบลาลักนะครับเนื้อหานะส่องให้ดูเนื้อนี่ครับ เนื้อนวลนะพี่นะพิมพ์คมนะฮะเนี่ยซอกหูมีขีดนะพี่นะนี่ใต้แขนนะครับใต้แขนก็มีขีดนะพี่นะแต่ว่าคาบเขาบังอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ผิวพรรณเนี่ยออกไปทางขาวนะพี่นะออกไปทางขาวไปทาง ผิวดอกพิกุลเนาะขาวๆเหลืองๆนะฮะ พิมพ์ทรงนะพี่นะด้านหลังนะครับ ดูแห้งดีพี่ ดูแห้งดูสวยเลยพี่ หน้าตาติดชัดคมนะครับดูชอบจัดได้พี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ สมเด็จครับพี่องค์นี้เนื้อค่อนข้างมันเลย นะฮะเนื้อค่อนข้างมันจัดนะแต่ว่าต้องรับสภาพให้ได้นะครับพระผ่านการลงรักมาก่อนนะพี่นะพระผ่านการลงรักมาก่อน รักค่อนข้างที่จะหมดละนะร่อนหมดนะครับแล้วก็สภาพพระสึกเหี้ยนเลยนะครับ ผิวพรรณพระดูดีพี่ดูสวยนะครับเนาะผิวพระดูสวยนะครับมวลสารแน่นเลยนะครับแต่ว่าตามสภาพเนาะได้มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะดูชอบสายนี้เก็บได้เก็บนะพี่นะ500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ ชิ้นนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่นะเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำเนื้อโลหะผสมนะครับเนาะหรือว่าเนื้อทองผสมนี่แหละนะครับ ผิวพรรณพระก็โอเคนะพี่นะเก่าดีนะครับนะเก่าดี นี่ฮะ เก่าสวยนะครับเนาะดูชอบจัดได้พี่500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ พระสังกัจจายพี่องค์นี้ไม่รู้ที่เลย เก่านะเก่าเก่ามากพี่เป็นเนื้อผง แล้วก็ลงรักนะครับรักเนี่ยแห้งละแล้วก็ร่อนหมดละนะครับเนื้อพระเนี่ยไปทางผงนะพี่นะเป็นเนื้อผงเลยนะครับ ส่องให้ดูนิดนึง นี่ฮะ รักเก่านะพี่นะเป็นรักดำนะครับร่อนหมดละ เนื้อในก็สวยด้วยนะ พระสวยดีเลยเมื่อกี้เก่าจัดแต่ว่าผมไม่รู้ที่จริงๆนะครับอันนี้ชอบความเก่านะฮะสังกระจายนะใครชอบสังกระจายจัดได้จัดนะครับใครรู้ที่มาเก็บไปพี่พระแบบนี้สวยๆเลยพี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ เหรียญครับ เหรียญฮะนี่ครับเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะครับหรือว่าเหรียญแม่ชีบุญเรือนนั่นแหละวัดอาวุธนะครับเหรียญนี้เป็นปี ผมจำปีไม่ได้ <laughs> มันมีปี110หรือ11ใช่ไหมที่เป็นที่สร้างเหรียญนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อทองแดงผิวมาเดิมๆแบบนี้ครับสภาพพระผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เนาะก็มีหน้ารูปๆหน้าลู่ๆไปมากนะฮะก็ไม่ได้สึกมากขนาดนั้นนะพี่นะแต่ว่าความสวยงามมีให้เห็นนะครับนะผิวพรรณเดิมมากนะครับเหรียญเนี่ยบอกหลายทีละนะถึงผมจะไม่ค่อยแม่นแต่ว่ารู้จักพระค่อนข้างเยอะนะครับก็อันไหนมีชื่อก็เอามาลงให้ดูนะครับ พี่ท่านไหนที่ดูเป็นดูชอบดูสนใจก็จัดได้พี่นะครับเนาะ500 บาทนะพี่นะเนี่ยฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะชิ้นนี้คาบแน่นมากนะ คาบแน่นมากนะครับ ชิ้นนี้เป็นบางขุนพรหมครับพี่นะฮะเป็นบางขุนพรหมนะฮะพิมพ์มีหูนะครับเนาะมีหูสองข้างด้วยนะครับเนาะ จะบอกว่าเป็นสังฆติก็ไม่ใช่นะครับเนาะเพราะว่าสังฆติเนี่ยตัวตรงเส้นหน้าอกน่าจะสูงนูนกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นอาจจะเป็นนอกพิมพ์หรือเปล่า นอกพิมพ์หมายความว่าเป็นไม่ได้เป็นพิมพ์หลักแค่นั้นเองพี่นะเพราะว่าจริงๆพระบางขุนพรหมนะครับเนาะหรือว่าพระวัดระฆังเนี่ยสร้างหลายพิมพ์นะแล้วสร้างเยอะนะครับ พิมพ์วัดระฆังอย่างเดียวแล้วก็200-300พิมพ์แล้วนะพี่นะ นะฮะที่เขาแยกกันนะเพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่ามันแยกยากนะพี่นะถ้าไม่ใช่พิมพ์หลักนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องคนที่ชอบเนาะคนที่ชอบก็จัดไปพี่นะฮะชิ้นนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหมนะครับนี่ปั๊มตาหลังวัดนะฮะ เป็นปั๊มตาวัดนะครับเนาะ สวยๆแบบนี้พี่ดูชอบดูเป็นดูสนใจจัดได้นะครับ500 บาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ <coughs> หลวงพ่อเงินนะฮะ หลวงพ่อเงินเนื้อดินครับผมได้มาอันนี้ผมบอกเลยนะผมได้มา3ชิ้นแล้วก็ผมรู้ที่มาด้วยผมถึงเก็บมา <laughs> นะเพราะว่า ที่มาดีพี่ที่มาดีนะครับแล้วก็พบเจอไม่ได้เยอะมากนะเป็นพระที่จริงๆน่าเก็บนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะเนื้อดินนะฮะคือ กุเขาเรียกกุฐานชุบชีนะพี่นะคือกุเนี้ยเขาไปบูรณะโบสถ์นะครับเนาะแล้วก็ไปเจออยู่ใต้ฐานพระนะครับ อันนี้มีประวัตินะพี่นะแล้วก็มีที่มา ผมไปเจอมา3ชิ้นเนี่ยผมต้องรีบเก็บเลยเพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับเนาะเนื้อแบบนี้ด้วยแล้วก็ผิวพรรณพระเนี่ยสวยมากนะพี่นะนี่ครับ เขาเรียกกุฐานชุบชีเนาะเนื้อดินนะฮะ ดูให้ชอบพี่ดูชอบเก็บได้นะครับ500 บาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ พระกิ่งปริศนามาแล้วฮะ <laughs> เป็นพระกิ่งนะพี่นะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนาะรมดำนะพระองค์นี้รมดำมาแห้งมากนะครับไม่แน่ใจที่พี่แต่ว่าด้วยสภาพพระแล้วผมดูดีนะเนี่ยทั้งการอุดกิ่งนะครับความละเอียดนะฮะความเรียบร้อยนะพี่นะ แล้วก็ผิวพรรณพระโอเคเลยหน้าตาดีพี่นะครับตอนแรกอะผมมองไปทาง ชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าว่าเขามีลักษณะพิมพ์แบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าหน้าตาเขาคล้ายนะพี่นะแล้วก็ด้านหลังนะครับเนี่ยมีโค้ดนะเป็นโค้ดเม็ดงานะครับหรือว่าโค้ดนะในเม็ดงาเห็นไหมฮะส่องไปเห็นโค้ดเลยนะ นะครับ ตัวนะคมมากพี่แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หลวงปู่ทิมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่ยัดแล้วกันนะครับใครดูรู้ใครดูเป็นจัดไปพี่500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ สมเด็จครับพี่นะอีกหนึ่งองค์ครับหมดแล้ววันนี้ได้มาแค่3ชิ้นนะสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับนะรายการที่11นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดระฆังนะครับผิวพรรณพระดีมากพี่คมสวยพี่ดูครับผมเอียงให้ดูแบบนี้คือตรงซุ้มตรงเส้นเนี่ยตรงสันเนี่ยค่อนข้างคมมากนะครับแล้วองค์นี้ได้เนื้อย่นนะเนื้อย่นยังไงพี่ดูครับนี่ คือพวกนี้เกิดจากความร้อนนะครับนะคือ ชื้นแห้งชื้นแห้งเห็นไหมฮะ เนื้อเขาก็จะย่นแบบนี้แหละแล้วก็จะมีแตกลายงาเล็กๆเต็มเลยนะครับส่วนผิวพรรณพิมพ์พระนะครับพิมพ์พระดูดีเลยพี่พิมพ์คมมากนะฮะเป็นเกศจรดซุ้มนะพี่นะนี่ครับ เนื้อหาก็ตามภาพเลยพี่มวลสารแน่นๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะส่องให้ดูเนื้อกันแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยจริงพี่นะครับนะ สวยจริงไม่จกตาเลยนะแบบนี้นะครับสวยจริงสวยจัดนะครับ <laughs> 500 บาทนะพี่นะดูให้ชอบครับผมดูชอบจัดไปนะครับ500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ ชิ้นนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับพี่องค์นี้เนื้อตะกั่วนะครับนะเนื้อตะกั่วเลยพี่ไม่ต้องไปหาเนื้ออื่นละ <laughs> นะครับนะอันนี้บอกตะกั่วคือตะกั่วเลยนะผมไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับนี่ดูเนื้อละกันเก่าจัดพี่นะเนื้อตะกั่วก็ตะกั่วเก่านะนี่ฮะเล่นต้องเล่นแบบเก่าๆนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วองค์นี้เก็บดีมากพี่พิมพ์คมชัดเจนหน้าไม่สึกนะครับเนื้อไม่แทบจะไม่มีรอยยุบเลยนะพี่นะ ตัวยันนะครับนะตัวยันเดี๋ยวไปดูตัวยันนี่ครับไม่มีล้มเลยนะพี่นะ ไม่ล้มไม่ตื้นไม่เบลอครับ ดูให้ชอบพี่ดูชอบจัดได้นะฮะปู่เอี่ยมนะพี่นะวัดหนังนะครับดูชอบนะพี่นะ500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับผม <coughs> ชิ้นนี้เป็นพระนางพญาครับผมอกนูนเล็กครับอกนูนเล็กน่าสนใจนะองค์นี้นะฮะองค์นี้ได้แขน3ส่วนนี่ครับคือตรงหัวไหล่เนี่ยใหญ่นะพี่นะ แล้วก็ตรงแขนเนี่ย แคบสวยนะครับเนาะแล้วก็ตรงมือเห็นไหมครับแบบนี้เขาเรียกแขน3ส่วนเนาะ หน้านะฮะตรงหน้าตรงพระพักเนี่ยเป็นแอปเปิลเลยนะ เห็นไหมเป็นลูกแอปเปิลเป็น หน้าเป็นกลมนูนนะครับเนาะไม่ได้กลมแบบ กลมเลยนะแต่ว่าหน้าเขาจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจรูปแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ผิวพรรณพระเนี่ยค่อนข้างเดิมนะองค์นี้เดิมมากนะฮะคราบลาคราบ ผิวสวยนะครับแร่ลอยนะครับนี่ รอยตัดข้างนะครับเห็นไหม หลังนะพี่นะนี่ยังมีลายนิ้วมืออยู่เลยนะครับ ยังมีลางๆนะพี่นะพอเห็นบ้าง พระไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายพี่แต่ว่าผิวแร่เขาลอยนะครับนะดูชอบจัดได้พี่500นางพญาอกหนูเล็กนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับผมนางพญาอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งครับ เข่าโค้งฮะอันนี้คือที่หน้าแบบมันๆเนี่ยมือบอล <laughs> นะมือผมนี่แหละนะมือบอลนะครับอยากรู้ว่าทำไมมันถึงแห้งในขนาดนี้ก็เลยเราเอามือไปแตะแล้วก็ถูถูถูดูอยากรู้นะครับนะว่าเขาแห้งจริงหรือเปล่าแห้งพี่นะฮะเนี่ย ดูดิดูเหงื่อเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมโดนนิดเดียวเองนะครับพวกเนี้ย เพราะว่าเนื้อเขาแห้งจัดนะครับเนื้อเขาแห้งจัดนะพอโดนเหงื่อปุ๊บช้ำเลยเห็นไหมพี่ แล้วองค์นี้สวยนะพี่ดูพระพักตร์ดูหน้านะครับเนาะดูหูดูคอนะเห็นไหม สวยมากครับพี่พุทธศิลป์เขาสวยอยู่แล้วด้วยนะครับแร่ลอยนะพี่นะแขนนะครับนี่ว้าวเข้ามานี่เลย นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะพี่นะเข่าโค้งนะครับ เห็นไหม เนื้อสวยมาก ถ้าผมไม่เป็นมือบอลไปแตะนะเนื้อเขาจะไม่ขึ้นมันแบบนี้เลยนะเนื้อเขาจะแห้งแบบแห้งอย่างเงี้ยในด้านข้างนะพี่ที่ไม่โดนเหงื่อผมที่ไม่โดนมือผมนะ เห็นไหมฮะ แห้งเลยพี่ นะครับเนาะด้วยความซนของผมแล้วกัน <laughs> นะไปแตะๆดูก็อยากรู้นะว่ามันแห้งจริงไหมนะครับอ่ะจัดไปพี่นะครับดูชอบรับสภาพได้ดูสวยๆก็จัดเลยนะพี่นะ500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่15ครับผม หลวงพ่อเงินครับ ชิ้นนี้เป็นพิมพ์นิยมพี่นิยมนะฮะนิยม2บ้างมีมือรองนะพี่นะผมแยกไม่ถูกหรอก A B C อะไรเขานะผมดูแต่เก่าอย่างเดียวนะครับนี่ฮะพี่ดูความเก่าแล้วกันดูหน้าตา นี่ครับ เก่าจัดพี่ เห็นไหมครับดูมือนะฮะ นิยมมือรองนะสวยมากนะครับมือเป็นจีบเลยนะฮะแล้วก็เส้นล่างเนี่ยม้วนสวยเลยนะผมส่องให้ดูแบบนี้คือที่ตะแคงส่องให้ดูเลยเพราะว่าเขาอยากให้เห็นตรงรอยม้วนเข้าไปนะพี่นะนี่ฮะ เนื้อหาตามภาพเลยพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์ด้วยนะ ดูชอบจัดได้พี่500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่16ครับผม พระพิฆเนศครับองค์นี้องค์เดียวเลยนะวันนี้ได้มาเพียวๆเลยนะฮะชิ้นนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับนั่งบัวนะองค์นี้ขึ้นกุวัดมหาธาตุลพบุรีนะพี่นะ กุนะครับ <laughs> กุนะพี่นะไม่ใช่เป็นพระเกจินะครับนะเนี่ยเป็นพระกุนะครับมหาธาตุลพบุรีแล้วองค์นี้คาบกุคาบเขาเรียกคาบกุคาบเบ้านะยังเดิมอยู่เลยนะครับเนื้อหาเป็นเนื้อทองผสมพี่ นะฮะเนื้อหาเป็นเนื้อทองผสมอันนี้ลองไปหาข้อมูลกันดูก่อนได้เนื้อหาเนี่ยดูพี่ดูเนื้อนะเนี่ยเห็นไหมครับน้ำทองที่วิ่งอยู่ด้านในเนี่ยแกะทองด้วยนะองค์นี้ผมต้องบอกเลยนะฮะ พิมพ์ทรงนี้นะครับนะก็ถามว่าน่าเล่นน่าเก็บไหมก็น่าเก็บนะ สำหรับคนที่ชอบพระพิฆเนศผมว่าเก็บได้นะครับ พี่ดูเนื้อหาเลย ผมเคยได้มาเนี่ยแก่ทองแบบจัดกว่านี้ก็มีนะพี่นะแต่องค์เนี้ยเขาไม่ได้หนักทองขนาดนั้นนะพี่นะเนี่ยแล้วพี่ดูแบบรอยหล่อรอยเขาเรียกรอยตามมุ้งรอยอะไรเนี่ยเดิมมาก นะพี่นะเดิมมากนะครับ เห็นไหมฮะก้นไม่มีรอยขัดต่อไปเลย พระกุนะครับ สวยนะพี่นะนี่ส่องให้ดูตรงนี้คราบเดิมเลย ลองดูพี่นะครับชมชอบจัดไปนะครับ500 บาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่17ครับผม กลับมาที่เกจิอาจารย์ดังนะ <laughs> ชิ้นนี้เป็นพระปิดตาครับผมนะเป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่องค์นี้ลงรักนะลงรักมาแล้วรักค่อนข้างที่จะหนาสวยนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีรอยร่อนเลยองค์นี้นะไม่มีรอยร่อนเลยคือบางองค์ได้มาก็ร่อนก็คือร่อนแบบร่อนเยอะเลยนะครับเนาะบางองค์ได้มาเต็มๆแบบนี้ก็มีนะพี่นะแต่ว่าได้มาค่อนข้างน้อยนะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับลงรักเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ดูชอบจัดไปครับผม500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับผม เหรียญครับผมเหรียญฮะเขาบอกว่าเป็นเหรียญดังเมืองชัยนาทนะพี่นะ ชิ้นนี้เป็นเหรียญพระอุปชาโมนะหรือว่าเหรียญหลวงพ่อโมนะครับชัยนาท เนื้อหาเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับลมน้ำตาลนะพี่นะ นี่ครับ ผมไม่แน่ใจปี <laughs> นะครับได้มาเมื่อเช้านี้แล้วก็เนี่ยไปดูไปเขี่ยเจอมาคือรอยกระทบกระแทกพวกนี้มันเกิดจากการเก็บพระไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าสภาพพระองค์นี้สึกไม่มีสึกเลยนะพี่นะพระเขาเดิมจัดๆเลยพี่ดูครับรอยเส้นจีวรคมมาก นะครับคมมากๆเนี่ยเม็ดตานะครับเห็นไหมฮะถ้าไม่มีขี้ฝุ่นเนี่ยนะผมบอกเลยเม็ดตานี่คือเห็นเป็นเม็ดๆเลย นะแต่ว่านี้ฝุ่นเขาเกาะอยู่ในเม็ดตานะต้องเอาไปก็ต้องไปปัดทำความสะอาดนิดนึงนะครับพระอุปชาโมนะฮะเนาะเมืองชัยนาทนะครับดูชอบจัดได้พี่500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับนะ นี่ครับอยุธยาครับพี่มาแล้วนะฮะชิ้นนี้เป็นพระ <coughs> ยอดธงอยุธยา นะครับ บางคนบอกว่าหน้าเนี่ยไปคล้ายนาคามนะพี่นะถ้านาคามเนี่ยผมมองว่าเสียนน่าจะโตกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมอะ พิมพ์นี้ผมเคยเห็นกันที่เป็นนาคามนะ แล้วยุคเขาใกล้เคียงกันด้วยนะ ยุคพระเขาใกล้เคียงกันด้วยนะครับแล้วองค์นี้เป็นเนื้อสำริด นะเป็นพิมพ์พระยอดธงนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ไม่ยัดแล้วกันนะไม่ยัดแล้วกันพี่เนื้อเป็นสำริดแก่เงินนะพี่นะเห็นไหม สวยนะพี่นะคราบเดิมหน้าเดิมนะครับ พอส่องหน้าแล้วก็เหมือนนาคามจริงๆนะ <laughs> นะครับ ก็มีส่วนเป็นไปได้นะพี่นะ เพราะว่าอยุธยาหน้าคล้ายๆแบบนี้ก็ผมก็เคยเจอนะครับแล้วก็นาคามหน้าก็เหมือนนี้เลยนะพี่นะ ใกล้เคียงแล้วกันไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับเนาะไม่ยัดที่พี่ดูแค่เก่าอย่างเดียวนะครับดูให้เก่าดูให้ชอบพี่ดูชอบจัดไปพี่500 บาทนะครับนะรายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับ อันนี้อยุธยาแน่นอนหน้าแหลมๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วฮะนะครับนี่ฮะยอดธงอยุธยาครับพี่ชิ้นนี้เป็นเนื้อสำริดเงินเนาะสำริดเงินเลยนะครับผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึง อันนี้ก็ได้มาคู่กันนะพี่นะได้มาคู่กันนะครับ ตัวเจ้าของเขาเองเขาก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นอยุธยาหรือเปล่า นะเพราะว่าตอนที่ผมไปได้มาก็ไปนั่งคุยกับแกนะครับเนาะแกก็บอกผมพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็เลย แต่ว่าผมคิดว่านะผมคิดว่าเป็นอยุธยานะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์สวยนะพี่นะเนื้อดีด้วยนะครับผิวสวยด้วยนะครับ อ่ะลองดูพี่ดูเป็นดูชอบจัดไปนะครับเนาะรายการที่20นะครับ500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่21ครับผมรายการสุดท้ายละนี่ฮะทีเด็ดหลังไมค์เลยนะชิ้นนี้นะครับเป็นพระนาคปกพี่นะครับชิ้นนี้เป็นพระนาคปกทวานะฮะ องค์นี้ผมบอกเลยว่า หนีไม่พ้นทวาแน่นอนนะครับเนาะเพราะด้วยพุทธลักษณะแล้วก็ศิลปะเขานะฮะนี่นาคปกปกเป็นปก3ชั้นใช่ไหมพี่7 เสียนนะครับแล้วก็ สวมมงกุฎเทิดหรือว่ามงกุฎเทลิสนะครับหน้านะพี่นะเห็นไหมฮะหน้าหวานนะพี่นะหูกลางนะครับ ทวาแน่นอน ส่องให้ดูหน้าด้วย <laughs> เนื้อเป็นสำริดเลยนะพี่นะองค์นี้สนิมหยกขึ้นแบบสวยมากนะครับสวยเลยนะฮะเห็นไหมครับ ส่องให้ดูกันแบบนี้เลยครับ คราบแน่นๆพี่พระแบบนี้น่าเก็บ น่าเก็บเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอด้วยนะปกทวาส่วนใหญ่จะเจอก็จะเป็นพิมพ์เล็กที่เป็นเท่าเล็บแม่มือใช่ไหม นะแล้วก็พิมพ์ต้อๆใช่ไหมครับเนาะนี่องค์นี้หน้าเต็มนะหน้าสวยด้วย อ่ะลองดูพี่นะครับนะชมชอบจัดได้จัดครับผม500 บาทนะพี่นะหมดแล้วครับวันนี้มีของเท่านี้นะพี่นะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผ่านเบอร์โทรนี้ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่แอดมาได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็นไลน์แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะพี่นะไลน์แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีไว้ทั้งสอบถามด้วยชมชอบยังไงบอกได้นะฮะ รูปภาพนิ่งๆภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ